กันค่ะน้องอ้อม
ใช่แต่ตัวนี้เป็น Honda HR-V นะคะตัวนี้ปีขยับขึ้นมาหน่อยนึงก็เป็นปี
ใช่แล้ว
สิบหก นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่
ใหม่เลย
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ
เท่านั้นเองค่ะ
ใช่ ผ่อนเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งพี่ ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ใช่ประมาณหมื่นอ่าใช่ค่ะ
ไม่แรงมากตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นปีใหม่ด้วยแถมสภาพ
ใช่
สีก็เป็นสีพิเศษเพราะเป็นสีน้ำเงินเนาะพี่
ใช่ ใช่ อ่ากระจังหน้า
กระจังหน้า
ใช่
ราคาตัวนี้นะคะ ถือว่าถูกอยู่นะพี่
ใช
อ่ยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ผ่อนต่อเดือน
หมื่นต้นต้นเท่านั้นเอง
อ่า ไม่แพงเลยค่ะต้องบอกเลยเนาะ
โอ้ย ไปเรื่อยๆวันนี้
โอเคตัวล้อจะเป็นล้อแม็กเลยค่ะ แม็กโรงงานเนาะ สภาพนี่คือใช้งานได้อีกเลยค่ะ อีกประมาณ
อีกนานพี่
สองปีได้ สองสาม ปีได้นะ
ใช่ เพราะยางตัวนี้เป็นปีใหม่นะ
อ่า ใช่ค่ะ
ดูแล้วเนี่ยปีใหม่เลยพี่
แต่งซุ้มล้อมาด้วย อ่า ครบเลย ต้องบอกว่าออปชั่นเต็มจริงๆ แต่งซุ้มล้อมาก็จะออกดูแบบว่าเท่ๆหน่อยเนาะ สปอร์ตสปอร์ตนิดนึง อ่า
อันนี้มีไฟกระจกข้างหน่อยนึงนะนี่ให้ออกดูแนวแบบโฉบเฉี่ยวนิดหน่อย
เราไปดูกระจกมองข้างกันค่ะ ค่ะ ใช่
ไม่แบบดูใหญ่มากเนาะ
คิ้วกันศาสตร์
จ้ะ
อ่า
ด้านอ่าคิ้วกันศาสตร์มาขยับมาคิ้วกันศาสตร์
ตัว คิ้วกันศาสตร์ขยับมาที่คิ้วกันศาสตร์
คิ้วกันศาสตร์ปุ๊บอยู่ข้างล่างเลยทีเดีย่ว
ใช อ่า
ด้านอ่าที่จับนะคะที่เปิดประตูสีเดียวกับตัวรถแล้วก็
ค่ะ ใช่ แล้วก็จะมีอ่าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เทปร่าค่ะ
เทปราตัดขอบอืม
ตัดด้วยมันก็เลยจะดูแบบนิดนึง นิดนึง อ่า ประตูมือเปิดด้านหลังจะอยู่ตรงข้างๆนะคะ อยู่ตรงนี้เลย อ่า ด้านหลังก็จะมีโลโก้เลย เอช อาร์ วี
อืม
อ่าตัวไฟก็จะออกเป็น
มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะพี่คันนี้
ซูมๆยาวๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้ออกสูงเนาะ
ไม่ได้ออกสูงเหมือน
อ่า
ซี อาร์ วี คันนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้มี
เซ็นเซอร์หลังกี่จุดคะน้องอ้อม
สองจุดค่ะพี่มีตืดตรงนี้แล้วก็ข้างๆตรงนี้นะคะสองที่ด้วยกัน
สองจุด ใช่ อ่า ค่ะน้องอ้อม ลองเปิดดูด้านในกันเนาะ เรามาลองดูด้านในกันต่อ ได้ไหมคะ
อึ๊บ
ระวังน้องอ้อม
รู้สึกเบาบางขึ้นมาทันทีนะคะ
อ่า
อ่ะภายในด้านหลังนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวพี่
ค่ะ กว้างจริงๆ ใช่
อยากให้เห็น อยากให้มาดู อยากให้มาเห็นกับตา
มีถาดรองกันเลอะเทอะ อ่าสำหรับคนที่แบบวางของวางอะไรอย่างนี้เนาะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลอะ
ใช่แล้วจ้ะพี่
อ่า อุปกรณ์เรามีด้านล่าง ใช่มียางอะไหล่ครบ
ยางเยิง จ้ะปะ
อ่า เดี๋ยวเราลองไปดูภายในกันต่อค่ะ
เดี๋ยวไป ไปให้พี่พาเข้าให้
แพนดูให้ตากล้องแพนรอบๆเนาะ
ไปตากล้องแพรรอบๆเลยจ้า
ค่ะ ดูจอนะคะดูจอ
อ่า ดูมีมีจอมีแผ่นซีดีนะคะมี
ใช่ จอเป็นแบบทัชสกรีนเนาะตัวนี้ ลูกค้าสัมผัสได้เลย
ใช่ไหมปั๊บ
อ่า
โอ
เป็น้ไง
ย เฮ้ยตื่นเต้น
ไฮโซปะล่ะ
ตื่นเต้นมาก ๆ เลยตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะแล้วก็พวงมาลัย
ค่ะ เป็น push start
เป็นมัลติฟังก์ชันอ่า
multifunction ใช่
มีทำได้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลค่ะ
แอด จ้า
ปรับมือเนาะ สัมผัสได้
อือหือ
ค่ะ
ล็อกเบรกมือ นี่โอ้โห
อ่า พวงมาลัยจะเป็น
ดู
multifunction เนาะควบคุมเสียงเปิดเพลง
อ่าใช่พี่ อือหือ
รับโทรศัพท์ ทุกสิ่งอย่างอยู่ที่พวงมาลัยเลย
จ้า ตัวนี้รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์
อ่าใช่ค่ะแล้วก็มีตัวนี้รู้สึกว่าจะมีเล่นเกียร์ได้ด้วยเนาะ
โอ้โห
อ่า ใช่ค่ะ สำหรับขึ้นเขาอะไรใช่
ถือว่าครบนะพี่คันนี้ถือว่าครบนะ
ต้องบอกเลยว่าครบจริง ๆ
เออ
ภายในก็ใหม่มากจริง ๆ ค่ะ ดูตัวเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนัง
เบาะหนัง อืม เบาะหนังสีดำพี่
อ่าใช่ค่ะ จะมีเล่นลายนิดนึง เป็นลายจุดๆนะคะทำให้ดูออกสปอร์ตแล้วโฉบเฉี่ยวมากขึ้นเนาะ
อืม ยังใช้ได้ปกตินะพี่คือแบบว่าเออ
ใช่น้องอ้อมใหม่จริงนะ ใหม่จริงนะเนี่ยบอกเลยเนี่ย
คือ สภาพมันยังเดิมๆอยู่เลยพี่
ใช่ค่ะน้องอ้อม
เพราะว่าลูกค้าเก่าคือดูแลดีมาก
มีที่เท้าแขนด้วยค่ะ
อยากให้ลูกค้าเข้ามา
ถ้าไม่เท้าแขนก็เอาขึ้นไปนั่งได้สามสี่
อืม
คนค่ะ บอกเลยถ้าตัวเล็กๆ
ค่ะ
อย่างฟ้าก็นั่งได้ สี่ คนเลยเนี่ย พี่ไม่ต้องเดินทางมาให้ยุ่งยากให้เหนื่อยเสียเวลาเลยนอนรออยู่บ้านแต่งตัวสวยๆ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
รอรับรถได้เลย เราจะมีรถขับ มีเจ้าหน้าที่ขับรถไปส่งให้ถึงบ้านเลยลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
อือฮึ ถูกต้องค่ะพี่ฟ้า
อ่า ต้องบอกค่ะเรา
ยังไงฝากไว้ด้วยเนาะที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะที่นี่นะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
บริการลูกค้าเต็มที่ทุกคนเลยเนาะ
ทุกระดับประทับใจค่ะเดี๋ยวเราลองไปดูไปสรุปด้านหน้าอีกรอบหนึ่งค่ะ
ใช่ ไป สรุปข้างหน้า ไป ลูกค้าชอบคันไหนนะคะ ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะที่เบอร์
ศูนย์แปดสามสองสองสอง
ศูนย์แปดสามสอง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 ศูนย์สาม
สองสองศูนย์สามค่ะ
นะคะ อ่า โทรเข้ามาได้เลยค่ะกับพี่ฟ้านะคะใช่ค่ะ
ติดต่อน้องอ้อมหรือว่าฟ้าก็ได้ค่ะ
ก็เรายินดี เราสองคนยินดีให้คำปรึกษานะคะรถทุกคันในที่นี้เลยเนาะ
ใช่แล้ว
ก็สำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ
ค่ะ นี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ